สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะฮะ อยู่กับช่อง Shadow Game วันนี้เออผมจะมา เล่น พริตตี้บาคาร่า กัน วันนี้เออจะมี น้องๆอยู่ทั้งหมดหกห้องนะ วันนี้โอ้โหเขาบอกว่าตั้งก่อนผมรีวิวรอบรอบหนึ่งไปก็คือยังบอกเลยว่าหน้าตายังไม่พัฒนาเท่าไหร่ วันนี้ผมกลับมาอีกรอบหนึ่งกับบรรดาหกสาวหกสวย เอาจริงๆตอนนี้สวยขึ้นเยอะมากเลย คนแรกเลยเขาบอกว่า สุนิสาอุ้ยชื่อไทยว่ะ สุนิสา มีคือมินตราก็มาเห็นไหมมินตรา นะ รัตนาพรปะรัตนาพร นี่คนนี้เด็ดสุด ทิตินัน ทิตินัน โอ้โห มาหน้าแม่งได้ว่ะไอ้เหี้ย เข้าเลยนี่ ทิตินัน น้องทิตินัน โอ้โหหนุ่มเป็นบล็อกเลยว่ะ ได้อยู่ ได้อยู่นะ ทิตินัน เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย เห็นร่องนมจริงนะเว้ย พริตตี้บาคาร่าเนี่ย จริงๆ คือเป็นสไตล์เอเชีย สไตล์เอเชีย ดูห้องอื่น ห้องอื่น ห้องอื่น ดูสุนิสาดีกว่า ไป ดูสุนิสากัน โอ้โหเฮียสุนิสาไม่ตรงปกว่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคนละแบบกันเลยกับหน้าปกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนมนี่ห่างกันมากเลย คนละไซส์กันเลย แต่น้องเขาขาวเนื้อแน่นนะบอกก่อนนะ สุนิสาต่อไป กัน กัญญานี กัญญานี ไป ชื่อกัญญานี ผมดำ หน้าไทยอยู่ เอ้ย อันนี้ก็ไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่นะ แต่นมเขาสวยอยู่พอสมควร นมสวย นมสวย
ไม่มีก็เลย
นมสวยได้อยู่นะ เออว่ะ ได้ได้ ต่อไปที่คนนี้เด็ดเลยอ่ะ ทิ ทิพา ทิพารดา ทิพ ชื่อเฮียแล้วเนี่ย ไปดู โอ้โห มาลุ้น เฮ้ย กระเทยชัวร์ กระเทยชัวร์ไอ้สัส พริตตี้บาคาร่ากูกระเทยมาเล่นแน่นอนเลย ดูทรงไหนเฮีย หรือว่าคนไทยวะ หรือว่าผู้หญิงจริงๆวะ เอาไง ยิ้มโห
ของผู้ชายเลยอะ ตุ๊สแน่เลย
คนนี้ต่อคนต่อไปนะฮะ นี่นี่นี่ ทิตินัน เมื่อกี้เอาไปแล้ว ต่อไปคนนี้ครับ โอ้โห ชื่อโคตรคาราโอเกะเลย พร พรประมล พรประมล
พักพักพัก
พักประมลใช่ไหม ไป คือตอนผมบอกก่อนเลยว่าผมหุ้นต่างกับเพื่อนนะ
อุ้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ย ขอนแก่นชัวร์ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เบาขอนแก่น ดูทรงแล้วผมเลิกดีสุดเรื่องคืนน้องคนแรกเลยครับ สุนิสาไปเลย ผมเลือกห้องคนนี้ได้แล้ว
อ๋อเลือกที่นม
อ่า สุนิสาไปก่อน ผมชอบสไตล์เนื้อแน่นๆ นะ หน้าหมวยๆนิดนึง วันนี้ผมหุ้นกับเพื่อนด้วย ก็คือลงทุนไปทั้งหมด สี่ร้อย คนละสองร้อย ก็คือจะเห็นยอดเงินผมฝั่งขวามือนี่นะฮะ นี่ข้างล่างนี้
แต่เขาบอกอีก
โอเค
ลงทุนสี่ร้อยเลือกกันเลย
พร้อมหรือยัง Are you ready เริ่ม มาครับ รอก่อน รอก่อน ส่วนตัวเนี่ยเล่น เล่น เล่นไม่เป็นนะบาคาร่าเนี่ย ก็คือเล่นลงตามอารมณ์เลย เล่นตามส่วนตัวเลย ไม่มีทรงไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นอ่ะ ไป ผมจะจับน้องก่อนเลยถ้าเกิดน้อง กระพริบตา หนึ่งครั้งผมลง banker ก่อนเลย ใช้สูตรน้องเป็นคนส่งซิกให้ผม มาดูได้หรือเปล่ากระพริบตาสิอ่าหนึ่งครั้งไป
อืม
banker ไป ห้าบาทไอ้เหี้ยห้าบาทนะไม่ได้น้อยไป สักสิบบาทไป เงินอยู่สี่ร้อยสู้ๆนะเมธนะ <laughs> เฮ้ยน้องเขาปิดจุกนมด้วยว่ะดูทรงอะ ได้ว่ะ คือบ้องเอ้ยอะไรทำไมอะ มาว่ะสิบบาท ประเดิมก่อนเลย ไอสัตว์ได้กี่แต้มสองแต้มฮะเจ็ดแต้ม ได้ดิ ไม่ใช่เหรออะไรอ่ะ
ลงลงผิดช่อง
ไอ้ลงผิดช่องไอ้สัตว์
เราต้องลงช่องนี้
ไอ้เหี้ยลงผิดช่อง
banker win
ไอ้สัตว์ลงผิดช่อง
ลงผิดช่อง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่งั้นก็ชนะแล้ว
คือเขาต้อง
ปกติ
banker win เมื่อกี้
เขาต้องลงข้างบน
ปกติคือต้องบอกกันแล้วปกติค่ายอื่นเนี่ยเขาจะเอา player banker อยู่ข้างล่างไอ้เหี้ยนี่สลับอยู่ข้างบนไอ้เหี้ยกูเล่นได้เป็นอยู่แล้วไอ้เหี้ยกูลงผิดช่องไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เอ้ยเอาไหม
อันนี้เขาเรียกว่าโชว์โง่ใช่ไหม
โถ่เอ้ยโทษโทษทีครับโทษทีครับถ้าเกิดใครฟังอยู่นะผมไอ้หลุดหลุดอุทานขึ้นมาเอาใหม่เอาใหม่ครับ ไอ้ชิบหาย ลงผิดช่อง เอาใหม่ banker ไปก่อนสิบบาทกันเลยครับ ไอ้บ้าเอ้ยเมื่อกี้ได้ตังค์กันได้สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยหายไปสิบบาทเลยเมื่อกี้ ลุ้นกับเพื่อนครับเมื่อกี้ลุ้นกับเพื่อนคือหารตังค์กับเพื่อนไงเพื่อนนั่งเฝ้าอยู่ข้างๆลุ้นด้วยการหารตังค์หารตังค์ ไปดิไปดิสองแต้มตบดิไอ้เหี้ยตบดิ เฮ้ย
ใช่
เสมอว่าโหถือโชคดีครับดีกว่าเสียนะฮะเสมอดีกว่าเสียเขาบอกว่าเกิดเสมอขึ้นมาปุ๊บในโอกาสโอกาสได้ banker อีกรอบหนึ่งเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จริงหรือไม่จริงหรือไม่ มาดูกัน
ยี่สิบยี่สิบไปเลยเอา
ยี่สิบไปเลยเหรอเพื่อนผมบอกยี่สิบบาทปายี่สิบบาท ใช่ไหมเขาบอกสูตรมาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มาดูกัน มาดูกันฮะ ยี่สิบบาทไอ้ที่แทงเหมือนสองพันไอ้เหี้ย ลุ้นอยู่ยี่สิบทำไรอ่ะแค่ขี้มูกป่ะน่ะอ๋อไอ้นี่เขาเรียกว่านะเหมือนเป็นแบบ
ที่มันให้ลื่นๆไงแบบ
อ่าลื่นๆใช่ฮะลื่นๆเดี๋ยวกลัวว่าไพ่จะติดมือ มาห้าสี่สามโอ้ยแน่นพุงพุงใหญ่แล้วเราเนี่ย <laughs> พุงโคตรใหญ่เลย
อบอวบเนี่ย
มาดู ยี่สิบครับ ยี่สิบครับมาแล้วครับจังหวะเขาโบกไม้โบกมืออย่างนี้ เปิดมาปุ๊บปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยสามอ่ะเฮ้ยสิบโอ้โหแค่ศูนย์ว่ะ เปิดดิอีกทีนึง สองโอ้โหเท่ากันว่ะชิบหายลุ้นว่ะ ลุ้นว่ะ
เราชนะ
เย็ดเป็ดเห็นปะไอ้ศาสตร์บอกแล้วถ้าเกิดเสมอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยโอกาสได้แดงเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย ถือว่าสูตรที่ได้ผลอยู่นะ เป็นไง เฮียสี่ร้อยเก้าบาทที่ถือว่ากำไรได้มาเก้าบาทแล้วเมื่อกี้ลงทุนมีสี่ร้อยถือว่าคุ้มอยู่ถือว่าไม่ขาดทุนจากที่เราเสียไปครั้งแล้ว
อันแรกถ้าไม่ถ้าไม่ลงผิดช่องก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ได้แล้วเมื่อกี้ได้แล้วฮะ จบจบกันไป
แล้วมันก็ให้วางเนาะ
banker อีกรอบหนึ่ง banker ยี่สิบ banker ยี่สิบไป
ส่งให้น้อง
ผมบอกเลยถ้าเกิดผมได้เงินนะผมได้เงินก้อนนี้ไปนะเบนซ์แรกเหมือนเดิมผมแจกตังค์ อ่า จำไว้นะฮะเบนซ์แรกผมแจกตังค์ยังไงฝากกดติดตามช่อง Shadow Game นะเป็นเกมช่องเกมที่เหี้ยกับสำหรับคนที่เหี้ยนะฮะ มาดู อ่ะดูทรงนะแค่ขี้หูด้วยเป็นไงโอ้ยจักแร้ขาวอยู่พอสมควรเอ้ยจักแร้ดำว่ะมีขนจักแร้ปะเนี่ยกูก็โรคจิตแอบส่องนะเหี้ยนะ เอาจริงโต๊ะข้างๆตรงข้ามเห็นตูดนะเว้ยสังเกตสังเกตดีอ่ะ เนี่ยเนี่ยเห็นเมาส์ผมไหม เห็นตูดนะครับบอกก่อนเห็นตูดนะ เอาเรื่องว่ะ มาดู ยี่สิบบาทสำหรับแบงเกอร์ ทุนน้อยๆเล่นแบบชิวๆครับสบายๆ นะแนะนำนะเอาเงินเล่นการเล่นพนันพวกนี้อย่าเอาเงินร้อนมาเล่นแนะนำเอาเงินเย็นมาเล่นนะ ถ้าเอาเงินร้อนมาเล่นปุ๊บวิเกาพุงแล้วไอ้เหี้ยวิดึงอะไรอ่ะเนี่ยจิตใจไม่ค่อยดีเลยชอบดึงอย่างเงี้ยโชว์เนี่ย จิตใจกูก็เสียด้วยคือความจริงทุกคนคงเห็นแล้วว่าบาคาร่ามีหลายค่ายมากมีทั้งเซ็กซี่บาคาร่า ปกติเซ็กซี่บาคาร่าเนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบว่าอเมริกันหรือพวกเม็กซิโก ฝรั่งเอ่อฝรั่ง ฝั่งชาวแบบยุโรปมากกว่าเราก็ไม่อินไงเราอินชาวไทยมากกว่าเราอินเป็นชนเอเชียนึกออกมาเราต้องชอบสายเอเชียเราไปหมวยอย่างเงี้ยเป็นไงขาวๆนุ่มห่างๆศัลยกรรมนิดนึงชอบอย่างคนไทยชอบ เป็นไงไอ้เหี้ยเอาทำไมค้างนานจังวะ ระบบมัน นานจังวะ
ไม่ได้ค้าง
ทำไมอ่ะ หืม ลุ้นไปนะฮะลุ้นกันนะ ทำไมทำไมไม่ไม่ขึ้นให้ผมอ่ะ หืม ถ้ามีช่องความจริงถ้าเกิดแบบน่าจะมีแบบช่องคุยกันบ้างนะพอช่องคุยผมจะได้มีการคุยเกิดขึ้นเฮ้ยลงช่องไหนกันดีวะอะไรเงี้ยแต่ไม่มีนะ โอ้ย ดูทรงหนุ่มๆน้องเขาเบื่อนะ น้องเขาเบื่อเขาเริ่มคันหลังแล้ว เริ่มแล้วนั่งจะไปไหนก็ไม่ได้นั่งเกาพุง
อันนี้สดไหม
น่าจะไม่รู้นะ
นอนไป ส่งซิกไหมส่งซิกไหมห้ามส่งซิกนะส่งซิกกูโกรธนะอันนั้นเริ่มส่งซิกแล้วนั่นนะ เริ่มมีเก่งกันบ้าง แต่จริงๆท่านผู้ชมนะถ้าเกิดน้องถ้าเกิดคุณสังเกตดีน้องคือส่งส่วนส่วนตัวผมคิดว่าน้องคนนี้หุ่นนมใหญ่เพราะว่าเพราะว่าดูจากปานในการปิด ถือว่าวงกว้างพอสมควรมาแล้วครับมาแล้วเปิดแล้วฮะอะไรอ่ะสี่สี่สองกูสี่เหมือนกันเท่าสี่เปิดมาเป็นเปิดมาเป็นเปิดมาเป็น
มันเอาชนะแล้ว
ว้ายว้ายศูนย์กูได้กูได้ เย็ดเป็ดอีสัตว์สี่สิบบาทดีใจผมได้สองพันไอ้เหี้ย ว้ายว้ายว้ายไอ้เหี้ยเอาเรื่องเหมือนกันวะเหี้ยกูสุดกูก็ได้เหมือนกันนะไอ้เหี้ย เอางี้ดีกว่า มีอยู่สี่ร้อย แทงทีละสิบบาทมันน้อยเกินไป แทงทีร้อยหนึ่งเลยไปไง ร้อยหนึ่งไปเลย สัตว์ร้อยหนึ่งไปเลย กูมาแล้ว
มันต้องมานั่งกดทีละทีเงี้ย
เออไม่มีระบบกดให้มันแบบมันเป็นหนึ่งพันเลยเห็นมันหนึ่งเคเนี่ย ห้าอ่ะ
ง่วงอ่ะ
โอ้ยหกสิบบาทแล้วเจ็ดสิบแล้วอย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งแปดสิบ เก้าสิบไม่ทันหรอวะได้แปดสิบบาทวะ มาลุ้นกันครับขอให้น้อง น้องสุนิสาช่วยผม ในค่ำคืนนี้ด้วย
อืม
วายแปดกูชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
เก้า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 
วายเก้าไอ้เหี้ยบ้าได้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยบอกแล้วไอ้เหี้ยมากระดวงไอ้สัตว์ มาว่ะ
อืมห้าร้อยห้าร้อย
มาว่ะห้าร้อยว่ะเพิ่มมันร้อยหนึ่งขออีกสักร้อยหนึ่งขออีกสักร้อยหนึ่ง มาปะ
นี่บาคาร่าของ เอ เอ็ม บี เหรอ
แทงเฮ้ยอะไรกดไลค์กดไลค์อ่ะกดไลค์อ่ะอ๋อ
ไม่ไม่ไม่
สิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ
ห้าสิบพอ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 
ห้าสิบห้าสิบพอห้าสิบพอนะเบนนะ อืมห้าสิบพอ
ห้าสิบพอ
ผู้ชื่อไปตำรวจจับนะ
ไม่เป็นไร
ห้าสิบบาทครับมาครับห้าสิบบาทโปรแล้ว อะไรอะ
โอ้มันเก้าอ่ะมันเก้าไปแล้ว
อะไรอะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้
โอ้
เรียบร้อยเป็นห้องเลยเฮีย
โหแกห่างกัน
สูตรนิสาไม่ช่วยกูเลยเฮียเป็นห้อง ไปเล่นไปเล่นน้องใครดีอะ เอาเอาเอา กัญญานีไหมไปกัน
ไออีกเยอะมากเลย
อันนี้อันนี้นี่
กัญญานีไป
ใช่อีกหน่อยแก
อืม
แน่นอนเลย
โอ้กัญญานีไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหว
กัญญานีไม่ไหว กัญญานีเขาขอนแก่นเกินไป กัญญานีขอนแก่นเกินไป
อาจจะขอนแก่นนำโชคก็ได้นะเว้ย
เปลี่ยนห้อง โอ้ยพิเฮียพริตตี้gaming กูพริตตี้บาคาร่าปะ ทิตินัน
ชื่อโคตรแมนเลย
เพราะว่าเป็น เพราะว่าเป็นเฮ้ยผู้หญิงว่ะเฮ้ยได้ว่ะส่งได้อยู่คนนี้แหละเอาว่ะได้เนอะ
Player player เลย
เอาเอาไปเอาไปเอาไป
ห้าบาท
มันลงยังไงแต่มันทีแบบเยอะวะ หืม หืม
ไม่ไม่ไม่อันนั้นมันพันหนึ่งไม่มีตังค์
ฮะ ลงยังไงวะเนี่ย ได้ทีสิบบาทเหรอ ยี่สิบ สามสิบสี่สิบแล้วอะ
อ่ะห้าสิบไปห้าสิบไป
อ่ะไป ที่ติดไอ้นะชื่อนะเมื่อกี้ลืมแล้ว
ที่ตินัน
ที่ติดนัน
ที่ตินันที่ตินัน
นมบล็อกนมสวยมากน้องคนนี้นมสวยมาก บาคาร่าไม่สนใจขอดูดุมก็พอ อ่ะ มาเรียบร้อยงานเข้าแล้วเปิดไพ่ที่สามมา เรียบร้อยโดนแดกไอ้เหี้ยโดนแดกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย มันกดยากกดเย็นจังวะ เมธพี่ว่าไง
อืมถูกต้องถูกทางแล้วพี่ถูกทางนี่นี่กด
ทางนะ
double เลยกด double เลย
double นะไง
อ่า เอาที่มันไม่ให้กดแต่อย่างนี้หรอวะ
กดยากเนอะเกมเนี้ย
กดอีกทีนึงพี่กดอีกทีนึงไป
กดทีนึง
อ่าไอ้ที่มันแปดสิบแล้วนี่วะ
เฮ้ยแปดสิบแล้ววะ ไอ้ร้อยหนึ่งไปเลยอะ ไอ้ร้อยหกสิบอะกดผิดประเมศ ไอ้เหี้ยแม่กดผิดว่ะแม่ไอ้เหี้ยร้อยสิบบาท
เสี่ยงเอาเสี่ยงเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเจ็ด
เฮ้ย
อาจจะได้ก็ได้
เจ็ดเรายืนเจ็ด มันยืนหก
เก้าว่ะเก้า
มันยืนหกเราได้เอ้าเราเก้าเหรอวะเนี่ย
ว้าวได้ว่ะเฮีย สัตว์ ได้เฉยว่ะห้าร้อย สวัสดีครับพี่สวัสดีครับเอ่ยชื่อไม่ได้ด้วยเดี๋ยวเข้ามาในเสียง
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับเดี๋ยวเขารู้ว่าเราคือใครสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับถือว่า โอเคครับ หยวนเล่นทำงานกันไงทำงานอยู่ออฟฟิศ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ทำงานออฟฟิศทำงานออฟฟิศ
double ไป double ไป
ไปครับบ้านกัน double ก่อนฮะ double ก่อน
double อีก double อีก
double ฮะ double
อีกดอกหนึ่ง
อีกดอกนึง เอ้ยร้อยยี่สิบบาทไป หนุ่มบล็อกน้องชื่อนะลืมชื่อแล้ว
ที่ตีนั้น
ทิตินัน ทิตินันเก้าอยู่แล้วครับเก้าอยู่แล้วครับ
เฮ้ยเก้าอีกแล้ว ได้ครับเรียบร้อยเป็นไงครับ
หกร้อยฮะหกร้อยแล้วฮะหกร้อยแล้วครับ แต่น้องที่นันช่วยได้วะ อยากเราบอกน้องว่าตั้งหุ่นน้องสวยมากเลยทีเดียว
ต่อเนื่องไปพี่ต่อเนื่องกด double ดิกด
ต่อเนื่องนะ
double ได้ไหมกด
double
double เลยได้ไหม
double
อ่า double ไปเรื่อยๆ double ไปเรื่อยๆเลย
double double
ไปเรื่อยๆเลย
double ครับ double
เฮ้ย
เฮ้ย
ร้อยหกสิบแล้วนะอุ้ยสาม
เฮ้ยสามร้อย
ไม่รู้
ไอ้ตื่นเต้นไปเยี่ยสามร้อยยี่สิบบาท
ผมไปเอาไปเล่น
เปิดครับมา
แปดแปดแปดเราแปดเรายืนแปดเรายืนแปดมันมัน
แปดไปน่ะเฮ้ยแปดว่ะแปดว่ะ แปดว่ะ
มันเก้า มันเก้า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
หนูไม่พูดอ่ะไม่พูดอ่ะ
สามร้อยหกสิบเจ็ดไอ้สัตว์
double เป็นไง
ไอ้เหี้ย
ออกออกห้องเข้าใหม่ก่อนออกห้องเข้าใหม่ก่อน
ออกอ๋อเปลี่ยนห้องเหรอ
ไม่ห้องนี้แหละออกเข้าใหม่ก่อน
อ๋อเปลี่ยนห้อง
เข้าเข้าใหม่เข้าเข้าห้องเดิมเข้าห้องเดิมแต่ว่าเป็นอันนี้เป็นอันนี้นะขั้นต่ำร้อยหนึ่งขั้นต่ำร้อยหนึ่งเลย
อ่าไปไปเอาอะไรเอาอะไรเร็วเอาอะไร
เอา เอาเอาพูดมา น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
เอาไป player หนึ่งร้อยบาทครับ
มันหายไปสามร้อย
ใจเสียเลยฮะ เอาจริงดูทรงเหมือนแบบน้องชื่ออย่าลืมชื่อกันนะ
ทิตินัน
ที่ตินันดูเหมือนทำจมูกมาแล้วดูเหมือนจะทำตัดสองชั้นมาด้วยนะแต่คิ้วถือว่าเด็ด ทรงหุ่นได้อยู่นะดูเหมือนเป็นผู้หญิงออกกำลังกาย ดู healthy healthy ดี
สองแต้ม
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วฮะโดนแดกไปฮะโดนแดกไปฮะพริตตี้บาคาร่ากูโดนแล้วฮะ ไอสัตว์เหลือสองร้อยหกสิบเก้าบาทจบไหมคือจบจบไปเลยจบจบไปเลยจบจบไปเลย รู้เรื่อง รู้เรื่อง เอางี้เลยรู้เรื่องไปเลยฮะ ถ้าผมได้นะ
คนนมใหญ่
ถ้าผมได้นะ ไปเม้นใต้คลิปนี้นะผมแจกตังค์เลย ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากติด subscribe ช่อง Shadow Game ไว้นะฮะ ช่องเกมเฮียสำหรับคุณเฮียนะฮะ
แต่เรายังแจกเรายังขาดทุนอยู่เราจะแจกไม่ได้
องแจกได้อยู่แล้ว นั่นหน้าทำเป็นสวยไอสัตว์ดูทรงหน้าอายุสามห้านะมึงไงเฮีย
สี่สิบ
ไฟเปิดมาคือ อะไรอ่ะ
พันหก
สี่สี่
แดง
กูต้องได้
แดง
เจ็ดว้าว
เอาเจ็ด
แดงอยู่แล้ว
มันจั่วมันจั่วก่อน
มันจั่ว
มันจั่วก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพราะมันเก้า
คุยเอ้ย โอเคครับ ถือว่า วันนี้ดวงผมไม่ได้นะ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Shadow Gaming นะฮะ วันนี้เราอยู่กับเอ่อช่อง เอ่อค่ายเกมของ พริตตี้บาคาร่า หรือ Pretty Gaming ที่กำลังมาแรงชั่วโมงนี้นะ คือเป็นช่องเกมที่ใหม่ดีกว่านะ ยังไงวันนี้ผมดวงไม่มีว่ะ เมื่อวานได้ไง เล่นสล็อตได้ วันนี้ไม่ได้ เสียบาคาร่า แย่ จิตใจอ่อนแอ ยังไงฝากให้ผมรีวิวเกมไหน หรือต้องการให้ผมเนี่ยทดสอบกับ ฟังก์ชันไหน เว็บไหน เม้นใต้คลิปไปเลย เดี๋ยวผมจัดการให้ วันนี้ยังไงก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ